คลิปนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของการขึ้นครีบสันหลังองค์พญานาคนะคะ เริ่มต้นเราก็ ตัดนะคะ ริบบิ้นออกมาในขนาดนะคะ เท่าเดิมประมาณเดิมนะคะ ปึ๊บนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้น เรานะคะ ก็เอามาม้วนเป็นสามเหลี่ยม ปุ๊บ เราก็จะได้ทรงนี้นะคะ จากนั้น เราก็ ค่อยๆเอานี้มาวางนะคะ แล้วก็พยายาม นุ่งยอดให้ตัวขอบดิ้นทองเนี่ย โชว์ลายออกมานะคะ มันจะสวยมากๆเลย เป็นการขึ้น ยอดบายสีนะคะ แล้วเราพยายามเอา เอาเส้นขอบทองอะค่ะ ให้ เอา เอาเส้นที่สองเนาะ มันจะมีเส้น เส้นในกับเส้นนอก เอาเส้นเล็กนะคะ โชว์ออกมาเส้นเล็ก นี่นะคะ เอาทำประมาณห้าชั้นนะคะ ห้าชั้นพอ สำหรับการทำครีบหลังนะคะ ทำอันนี้ประมาณสักสามสิบตัว ขึ้นอยู่กับขนาดวงของบ่วงนาคบาศนะคะ แต่เราจะใช้ประมาณสักสามชั้นห้าชั้นก็กำลังสวยนะคะ แบบพยายาม บิดให้เส้นอันนี้มันออกมาเป็น ริ้วๆนะคะ จะได้โชว์ลาย ถ้าเราเอาไปหลบไปข้างในมันจะไม่สวยนะคะ มันดิ้นทองก็จะไม่ได้โชว์นะคะ นี่คือรูปแบบนะคะของการทำครีบสันหลัง เราทำประมาณห้าชั้นนะคะ อันนี้คือชั้นที่ห้า นี่นะคะ นับจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อย นี่ก็คือเป็นการทำครีบสันหลังองค์พญานาคนะคะ นี่จะดับเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า เราก็จะเห็นความวิบวับนะคะของตัวครีบสันหลัง เราทำอันนี้นะคะ ไปนะคะ ประมาณ สามสิบ กว่าอันแหละค่ะ เนี่ยขึ้นยอดบายสีเอามาเป็นครีบสันหลังองค์พญานาคบวงนาคบาศค่ะนะคะ คลิปนี้ก็เอามาฝากกันในสำหรับการ ขึ้นครีบสันหลังนะคะ พญานาคค่ะ